สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt ครับ วันนี้เราพามาชม Mazda3 นะครับคันนี้ใหม่ล่าสุดเลยครับ 2020 นะครับผม มาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ 5 ชิ้นบวกสปอยเลอร์ด้วยครับ เป็นทรงศูนย์นะครับ ตัวนี้งานตัดงานจะเป็นสีดำนะครับดำเงารอบคันทั้ง 5 ชิ้นเลยครับ ใส่แล้วรถจะดูดุๆนะครับ เพิ่มเขี้ยวเล็บเส้นสายให้รถนะครับ ดูคมขึ้นนะฮะ ในชิ้นหน้านะครับ สีดำเงานะครับ ผมงานเข้ารูปแนบเนียนนะครับ สไตล์ลิ้นนะครับ หล่อๆเข้มๆครับ ดุดันเลยทีเดียว เรามาชมด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ลองดูอีกทีก็ไม่ได้เตี้ยมากนะฮะแล้วก็ไม่ยื่นมากเกินไปนะครับ ขับได้ง่าย ๆ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าติดสเกิร์ตแล้วจะขับยากนะฮะ ขับได้สบายครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับ สวยๆนะครับ ใช้พุกเดิมรถนะฮะ ไม่ได้เจาะนะฮะตัวนี้พุกเดิมรถนะครับ ผมอันนี้ก็พุกเดิมเหมือนกัน นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ครับด้านท้ายสเกิร์ตหลังนะครับ สีดำเงานะครับ รถจะดูใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ไปแล้ว เส้นสาย นะครับ ความเหลี่ยมคมก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมีปลายท่อนะครับสแตนเลสนะครับ ติดให้นะครับ ทับปลายท่อเดิมนะครับสองข้างนะฮะซ้ายขวานะครับ ท่อก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้รับกับช่องของสเกิร์ตที่เว้ามาให้นะครับ อันนี้สปอยเลอร์ครับ ติดทับของเดิมได้เลยครับ ไม่เจาะรถนะครับ ตัวนี้ 3M นะครับ ตัวนี้รถที่สวยมากๆนะครับ ของจริง ขับมาแล้วหล่อเลย ครับวันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ อยากแต่งแบบนี้ทักมาครับ BR Skirt นะครับโซนมหาชัยพระราม2นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ